ก็เป็นอีกผืนหนึ่งซึ่งเป็นที่ผ้าที่น่าสนใจนะครับเป็นผ้าทอยกลาย หยดน้ำ ครับลายหยดน้ำสีอะไรมันออกเป็นสีม่วงอ่อนๆเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเป็นสีม่วงอ่อนๆม่วงกล้วยไม้ดูน่ารักทีเดียว เกาะเชิง เกาะเชิงดิ้นเงินนะครับเกาะเชิงดิ้นเงินอันนี้เกาะเชิงดิ้นเงินมีหน้านางมีผ้าพื้น มีผ้าพื้น นี่คือหน้านางนะครับผ้าพื้น มีผ้าพื้นครบหมดครับ แต่ยังไม่ได้บอกชื่อ รหัสผ้า ว่ามันเป็นลายแต่เป็นลายนะเป็นลายทอยกดอกลายหยดน้ำนะครับเป็นอะไร J อะไรเนี่ย J14 J1647 นะครับม่วง อมชมพู จะเรียกสีกะปิก็ไม่ใช่เพราะมันเด่นไปทางม่วง ม่วงกล้วยไม้นะครับไม่ใช่ม่วงแจ๋นะครับม่วงอ่อนๆจะว่ายังไงดีครับถ้าจะว่ากันจริงๆก็เหมือนดอกไต้ติ่งอะครับ ใครรู้จักมั่ง ดอกไต้ติ่ง นั่นแหละครับ ม่วงมะเขืออย่างนี้ นะครับ ดิ้นเงินมีผ้าพื้นนะราคาไม่มีปรับขึ้นปรับลงผ้าไหมมีแต่ขึ้นแต่ผมก็ยืนเอาไว้ก็คือ โดยประมาณเป็นผ้าทอยกเกาะเชิง2เมตรโดยประมาณกับผ้าพื้นอีก2เมตรโดยประมาณรวมแล้วเบ็ดเสร็จประมาณ4เมตร ทอเยอะติดกันนะครับทอติดกันฉะนั้นเขาย้อมพร้อมๆกันฉะนั้นมันก็เลยได้สวย และการย้อมเนี่ยสำคัญนะครับ คนย้อมเนี่ย ต้องเก่งต้องรู้จักการใช้สี ความร้อน เวลา ความร้อนนี่หมายถึงร้อนของน้ำกับร้อนกับไฟนะครับ เวลาแห้งเวลาเปียก นี่แหละเห็นไหมถ้าถามว่าทำไมลุงชัยเป็นช่วงคราวก่อนผมฝึก ทำเขาเรียกอะไรอีโก้พินที่ใช้ใบไม้เอามาใส่กับผ้าแล้วให้ลายต้นไม้มันลายใบไม้มันติดมันจะออกเป็นสีโน้นนี้นั่นโน้นนะครับใบไม้อะนะครับ ทำแล้ว มันต้องทำเหมือนกับอย่างนี้ทุกอย่างแต่เพียงแต่ไม่ได้ทอเท่านั้นเองเอาผ้าขาวผ้าที่เขาทำสำเร็จจากโรงงานแล้วหรือผ้าไหมที่เราซื้อมาเอามาทำ แต่มันเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆแต่ไม่คุ้มค่ากันผมก็เลยเลิกนะครับก็เลยเลิกแต่เพราะว่ายังไม่เห็นมีใครใส่ไปงานแบบสากลเป็นทางการยังไม่มีใครนะครับก็เลยไม่ทำเลิกทำก็มา ลุกทาง ผ้าทอยกมากกว่า ก็ เป็นผ้าที่สวยผืนหนึ่งนะครับใครถูกอกถูกใจก็ลองดูครับ สีชมพูอมม่วงนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเป็นลายอะไรเป็นลายใบทานตะวัน นะครับใบทานตะวันดูซิว่า ใครผืนไหนจะสวยกว่ากันแต่ผืนนู้นเกาะเชิงดิ้นทองอันนี้เกาะเชิงดิ้นเกาะเชิงดิ้นเงิน เดี๋ยวไปดูกันครับ